สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
หลังจากที่มีกระแสข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในที่สุดทางค่ายปีกนกก็ได้ทำการเปิดตัว Honda ST125 Dax ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะมีการวางจำหน่ายกันในฝั่งยุโรปเป็นที่แรกในโลกนะครับ และมันก็กำลังเป็นกระแสที่ร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ สำหรับ Honda ST125 Dax นั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ในแนวมินิโมโตที่ก่อนหน้านี้มันเคยโด่งดังมาก่อนในอดีตเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว และการกลับมาในครั้งนี้มันได้รับการอัปเกรดทั้งรูปร่างหน้าตา ฟีเจอร์ และเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมด โดยจะมาในพิกัด 124 ซีซี 1 สูบ ให้แรงม้าสูงสุด 9.25 ตัว และแรงบิดสูงสุด 10.8 นิวตันเมตร จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดครับ ถังน้ำมันจุ 3.8 ลิตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 4 สปีดแบบมีคลัตช์มือ ซึ่งตัวรถได้ผ่านมาตรฐานยูโรไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แนวความคิดในการออกแบบตัวรถรุ่นนี้นั้นนะครับ มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปร่างของสุนัขพันธุ์ดัชชุน ที่มีลำตัวยาวและขาสั้น ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนจากโลโก้ที่เป็นรูปเจ้าดัชชุนนะครับ ที่แปะอยู่บนตัวรถ ซึ่งทำให้ภาพรวมของตัวรถนั้นดูมีความน่ารักและความคลาสสิกอยู่ในตัว ทางด้านฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้นจะประกอบไปด้วย ระบบสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 31 มิลลิเมตร และโช้คหลังจะเป็นแบบคู่นะครับ ล้อแม็กจะเป็นแบบ 5 ก้าน 12 นิ้ว ระบบเบรกเป็นดิสเบรกครับ ทำงานร่วมกับ ABS ระบบไฟจะเป็นแบบ LED รอบคัน หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ LCD ความสูงเบาะนั่งจะอยู่ที่ 775 มิลลิเมตร น้ำหนักตัว 107 กิโลกรัมนะครับ โดยสีที่มีการเปิดตัวออกมาในยุโรปนั้นจะมีให้เลือก 2 สีคือ แดงและเทานะครับ แต่ยังไม่มีการเคาะราคาออกมาในตอนนี้ ซึ่งนอกเหนือไปจากการทำตลาดในยุโรปแล้ว ทาง Honda เองยังจะมีแผนการทำตลาดในประเทศอื่นๆด้วยนะครับ รวมไปถึงประเทศไทยเราที่ถือว่ามีโอกาสมากๆเลยทีเดียวสำหรับการเปิดตัวหลังจากนี้ เพื่อมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของทาง Clubhouse นั่นเองครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส